สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับช่องนายแต๊กหกล้อซิ่งครับ วันนี้เรามาทำอะไรที่ร้านท่อไอเสียครับ ไปเราไปดูกันเลยครับ ร้านสักเฮดเดอร์นะครับ มาดูถอดอะไร ดูช่างถอดอะไรครับ เรามาแปลงกรองอากาศนะครับ กรองเก่ามันเล็กไปครับ นี่ตอนนี้เราจะตัดตัวนี้เลย ประมาณนี้แหละ แล้วเราก็จะลด เพราะว่าท่อมันเล็กครับ นี่ตัวเก่ามัน ปัญหาตอนนี้ก็คือขามันไม่ได้กันครับ เพราะว่ากรองตัวนี้มันใหญ่ แล้วก็ปัญหาที่สองก็คือเซ็นเซอร์ครับ เขาเรียกอะไรนะ เซ็นเซอร์อะไรนะ ภาษาบ้านๆก็ไอเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิอากาศนะครับ
ครับ มันต่อยาวที่นี่เลย
นี่ตัวปัญหาครับตัวนี้ ที่อยู่ในมือช่าง เซ็นเซอร์ครับ คิดหนักเพราะตัวนี้แหละ นี่ใส่ลูกใหญ่เลย จบไปเลย
กลึง คนละอย่างเลย กำ
กี่นิ้วนะกี่นิ้ว
3 นิ้วตัวนี้
3 นิ้วนี่กี่นิ้วนี่5 นิ้ว
ตัวนี้5 4 นิ้วครึ่ง5 นิ้วนี่
อยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่ได้ไหม
นะ
อยู่ตรงไหนก็ได้นะ
ได้ ได้
เดี๋ยวใส่ตัวสุดท้ายก่อน
เออนั่นแหละแปลงมาที่แปลงขายึด พอขายึดเสร็จก็ถูนานอยู่กว่าจะได้ระดับ หนักใจแทนผู้ปกครอง แปลงครั้งนี้พอดีเลยเย็น เย็นพอดีแน่นอน
ทำโอทำโอ <laughs> ช่างบอกว่าต้องแปลงเยอะครับ ทั้งขาทั้งแปลงมายกชุดครับ ถ้าเป็นพวกเดก้าพวกอะไรเขาจะง่ายนะครับ แต่นี่เราไม่เคยทำเนาะเรา น่าจะส่วนน้อยนะที่ทำแบบผม ละแวกนี้น่าจะคันแรกครับ ทำแบบนี้ ก็เป็น เราเบิกเลิกเป็นประสบการณ์ไปเลยครับ ได้หรือไม่ได้ก็รู้กันไปเลย ไม่ได้ก็เดิมได้ก็เอาอันนี้แหละ
ไปร้านนู้นครับ ร้านพนม
ทีเดียว
ลูก
ต้น
ก็พอดีเลย เนาะ ให้เขาเจาะ
แล้วก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วถ้าเขา
เอาลิงเลยเด้อเอาลิงเขาหายเด้อ
แค่นั้นแหละ มันก็เลยหายาก
เพื่อขันน็อตด้วย
เขาก็เล่นโซเชียล
ช่วงนี้ก็ได้เพื่อ
อะไร
ให้ตรงนี้มันขันน็อตได้
นี่เอายกอันนี้ไปด้วยเลยก็ได้ ให้เขาดูเลย
ยกไปมันหนักจะนาย
บอก
ขี่รถคนเดียวเอา ลงซอยออกไปดู เอาแค่ตัวอย่างนั้นไปก็รู้แล้วกลึงก็ว่า
โอ้พวกลึงเขาเร็วอยู่แล้วเนาะ
เขารู้ไง ว่ากลึงฝังตัวนี้คือฝังเซนเซอร์เขาจะรู้ไง
เอาลองดูครับ จะมูหรือจา
แรง
<laughs> เอาให้เต็มที่ครับช่าง ช่างบอกแปลงจนกระจุยครับ เอาจัดไปครับ จัดไปอย่าให้เสีย ฝุ่นมันเข้าเยอะครับ เพราะว่ากรองเรามันเล็ก เราเอามาใช้งานแบบเราวิ่งดินเนาะ เรามาใช้งานไม่เหมือนญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นเขาใช้งาน เขาวิ่งแต่หลังถนนครับ เขาไม่ได้มาวิ่ง ในกับฝุ่นแบบเราครับ เราวิ่งกับฝุ่นอย่างเดียวเลย เลยไม่ไหวครับ ดูไปแล้ว ต้องเป่ากรอง ถ้าวันไหนฝุ่นจัดๆนี่กรองต้องเปลี่ยนครับ2ลูกครับวันหนึ่ง มันเล็กจัดครับ กรองเมกาถ้าใครอยาก เอาไปทำตามก็ได้นะครับ เรา อันนี้กรองขนาดประมาณเท่าอีซู 270นะครับ ขนาดเท่ากันเลยไส้ในไส้นอกอะไรใช้ด้วยกันได้หมดเลยครับ ใช้ด้วยกันได้หมดเลย นี่ผมจะลองดูนะครับ ว่าไม่เคยเห็นคันไหนทำครับ นี่ข้อเสียของฮีโน่เมกาครับ ข้อเสียของเขาเลย ว่าจะทนเป่าก็ไม่ดีกว่าครับ ลงทุนแบบนี้ดีกว่า ทำกรองราคา ไม่กี่พันครับ ดีกว่าเราทำเครื่อง หมด 5-6 หมื่นไม่รู้จะจบหรือเปล่าครับ นี่เรา จัดแบบนี้ไปเลย มารอชมผลงานครับ ว่าจะออกมาแบบไหน นะครับ อยู่ร้าน ช่างศักดิ์ครับ ขาประจำ นี่ครับปลายท่อก็มีให้เลือกครับเยอะแยะเลย อยู่แต่มาเลือกเอาครับ ตัวนี้เท่าไหร่นะช่าง 2,700
ครับผม
2,700ทั้งหมดเลยบ่ ทั้งสองอันนี่บ่
2725
นี่25อันนี้2,500ครับ
สวยสวยงามครับงานสวยสวย
งานเนียนจริงๆครับ สนใจสั่งได้ครับสักเฮดเดอร์จังหวัดสุรินทร์ครับ นี่ครับมีให้เลือกมากมายรถกระบะรถ10 ล้อ รถพ่วงครับจัดได้แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องธรรมดาหรือเทอร์โบครับจัดให้ได้ตาม งบประมาณ ครับ ขาประจำครับ ผมมาทำแต่ที่นี่แหละ แต่คันอื่นนะ ไม่ใช่คันนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ มาติดตามคลิปต่อไปขั้นตอนต่อไปครับว่าช่างจะทำอะไรบ้างครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ